สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าที่ภูทับเบิกครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ พาชมบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง น้ำค้างเต็มเลยครับ วิวสวยๆยามเช้า เอามาฝากพี่น้องชาว YouTube เมื่อคืนหนาวมากเลยครับ ดึกๆมาอุณหภูมิ 18-19 องศา ขนาดหน้าร้อนนะครับพี่น้อง ถ้ามาหน้าหนาวนี่อุณหภูมิติดลบอยู่ๆยังไง ให้พี่น้องมา รับบรรยากาศแบบนี้บ้างครับ ข้างล่างก็เขาจะปลูกอันนี้ครับพี่น้อง ไอสวนสตอรี่ สวยมาก แต่ฝั่งนี้ก็เป็นข้างล่างเขานะครับ มองไม่เห็นเลยครับ มืดมาก